ถ้าเกิดว่าพูดถึงฟุตบอลโลกหรือ FIFA World Cup เนี่ยเพื่อนๆจะนึกถึงอะไรครับแน่นอนว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยอารมณ์สุดขั้วทั้งความสุขสุดเหวี่ยงและความเศร้าแบบช็อกโลกที่ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์เรายังคงจดจำภาพที่เดียโกมาราโดน่าใช้หัตถ์พระเจ้าทำประตูในรอบก่อนรองชนะเลิศกับอังกฤษในปี 1986 ที่เม็กซิโกเป็นหนึ่งในช็อตที่ทั้งโลกถกเถียงกันมากที่สุดหรือช็อตดราม่าในปี 1998 ที่ฝรั่งเศสครับเมื่อเดวิดเบคแฮมได้รับใบแดงจากการไปเตะคู่แข่งทำให้แฟนบอลอังกฤษหลายล้านคนต้องน้ำตาร่วงและตกรอบในที่สุดหรือจะเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าภาพบราซิลต้องพ่ายแพ้ให้กับเยอรมนีด้วยสกอร์สุดช็อก 7-1 ในรอบรองชนะเลิศปี 2014 ครับในทางกลับกันเนี่ยก็มีภาพของโรนัลโด นาซาริโอที่กลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่พร้อมทรงผมสุดฮิตนำพาบราซิลคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 5 ในรอบชิงชนะเลิศปี 2002 ที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพนั่นเองครับช็อตเหล่านี้เนี่ยทำให้ฟุตบอลโลกไม่ได้เป็นแค่การแข่งขันกีฬาเท่านั้นครับแต่เป็นมหกรรมที่ดึงดูดผู้คนทั่วโลกได้มากกว่า 3,500 ล้านคนให้ติดตามชมการแข่งขันในแต่ละครั้งกลายเป็นประวัติศาสตร์และความทรงจำที่ไม่มีวันลืมของผู้คนมากมายแล้วทำไมเราต้องรอนานถึง 4 ปีเพื่อที่จะได้สัมผัสความยิ่งใหญ่อลังการนี้ คือบริบทโลกในยุคนั้นมีอุปสรรคด้านการเดินทางและเศรษฐกิจการขนส่งทางไกลในยุคก่อนสงครามโลกส่วนใหญ่เนี่ยยังคงต้องพึ่งพาเรือกลไฟข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกที่เวลาจะเดินทางทีหนึ่งต้องใช้เวลามากกว่า 3 สัปดาห์และในการแข่งขันปี 1930 เนี่ยมีเพียง 13 ชาติที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมและมีทีมจากยุโรปเพียง 4 ทีมเท่านั้นที่กล้าตัดสินใจเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปที่อุรุกวัยและรวมถึงสาเหตุที่หลายทีมต้องออกค่าใช้จ่ายเองทำให้ไม่มีการจัดรอบคัดเลือกอย่างเป็นทางการเหมือนปัจจุบันนั่นเองครับนอกจากนี้เนี่ยยังคงต้องเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดของเศรษฐกิจโลกครับทำให้ค่าใช้จ่ายในการจัดการแข่งขันและการเดินทางของทีมชาติต่างๆเนี่ยกลายเป็นภาระที่หนักหนาสาหัสการเว้นช่วงนี้จึงจำเป็นเพื่อให้ทุกประเทศมีเวลาฟื้นตัวด้านการเงินนั่นเองครับผมและข้อที่ 2 คือข้อจำกัดด้านเวลาและการคัดเลือกข้ามทวีปครับระบบรอบคัดเลือกที่ซับซ้อนและกินเวลานานจำเป็นต้องให้เวลาแก่สมาคมฟุตบอลแต่ละทวีปในการจัดการแข่งขันภายในภูมิภาคก่อนครับและต้องให้เวลาทีมที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายเตรียมตัวและถึงแม้ในยุคแรกจะไม่มีรอบคัดเลือกก็ตามแต่เมื่อการแข่งขันเริ่มเป็นที่ยอมรับและมีทีมเข้าร่วมจากหลายทวีปมากขึ้นการเว้นระยะ 4 ปีนี้เนี่ยจึงมีความสำคัญนั่นเองครับและข้อที่ 3 คือการเตรียมความพร้อมของเจ้าภาพในโครงสร้างพื้นฐานและงบประมาณเพราะฟุตบอลโลกเนี่ยไม่ได้เป็นแค่เกมกีฬาครับแต่เป็นมหกรรมระดับโลกที่ต้องใช้งบประมาณและเวลาในการเตรียมพร้อมไม่ว่าจะเป็นการสร้างหรือปรับปรุงสนามให้ได้มาตรฐานสากลการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนที่พักและระบบสาธารณูปโภคเพื่อรับรองแฟนบอลและสื่อมวลชนนับแสนจากทั่วโลกนั่นเองครับทำให้การเว้นระยะ 4 ปีนี้จึงเป็นกรอบเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการระดมงบประมาณมหาศาลและจัดการงานด้านโลจิสติกส์ทั้งหมดนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปอย่างมีคุณภาพนั่นเองครับและข้อสุดท้ายข้อที่ 4 เหตุผลนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้ FIFA กำหนดให้จัดทุก 4 ปี คือการหลีกเลี่ยงการชนกับตารางการแข่งขันใหญ่ระดับทวีปนั่นเองครับ เช่นการแข่งขันยูโร โกปาอเมริกา และเอเชียนคัพต่างก็จัดขึ้นทุกๆ 4 ปีเช่นกันครับ การเว้นช่วงนี้ทำให้มั่นใจได้ว่านักฟุตบอลซูเปอร์สตาร์จะมีเวลาพักฟื้นร่างกายอย่างเหมาะสม และสามารถเข้าร่วมการแข่งขันที่สำคัญที่สุดได้โดยไม่ต้องหักโหมจนเกินไปนั่นเองครับ นอกจากนี้เนี่ยยังช่วยให้สื่อมวลชนและแฟนบอลให้ความสนใจกับแต่ละทัวร์นาเมนต์ได้อย่างเต็มที่ครับ โดยไม่ต้องแย่งซีนความสนใจกันเอง ฉะนั้นเนี่ยการกำหนดให้ฟุตบอลโลกจัดขึ้นทุก 4 ปี จึงเป็นมติที่เกิดจากความจำเป็นทางประวัติศาสตร์เพื่อให้มั่นใจว่าการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้จะดำเนินไปอย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพที่สูงสุดนั่นเองครับ และนอกเหนือจากข้อจำกัดทางประวัติศาสตร์และการจัดการแล้ว การเว้นระยะ 4 ปียังเป็นกลยุทธ์ที่สร้างคุณค่าให้กับฟุตบอลโลกใน 3 มิติสำคัญ ซึ่งอย่างแรกคือมุมมองด้านธุรกิจและการตลาดครับ ฟุตบอลโลกคือเครื่องจักรทำเงินระดับโลก การจัดทุกๆ 4 ปีนั้นไม่ใช่แค่ความบังเอิญครับ แต่เป็นผลดีต่อการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาล กลยุทธ์นี้เป็นการสร้างสภาวะขาดแคลน ซึ่งเป็นหลักการสำคัญทางการตลาดที่ทำให้มูลค่าลิขสิทธิ์ สปอนเซอร์ และโฆษณาพุ่งสูงขึ้นครับ โดยมีข้อเท็จจริงจาก FIFA ที่เคยรายงานว่าฟุตบอลโลกปี 2022 ที่กาตาร์สร้างรายได้รวมถึง 7,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ซึ่งสูงกว่าฟุตบอลโลกในครั้งก่อนถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว และนอกจากนี้เนี่ยยังเป็นการเปิดโอกาสให้ประเทศเจ้าภาพ สปอนเซอร์ และแบรนด์ต่างๆ มีเวลาวางแผนการตลาด และการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานอย่างรอบคอบและยั่งยืนนั่นเองครับ รวมไปถึงถ้าเกิดว่าจัดถี่กว่านี้จะทำให้ความตื่นเต้นลดลง แต่การรอ 4 ปีจะทำให้แฟนบอลจำนวนมาก ยินดีที่จะทุ่มเทเดินทางไปยังประเทศเจ้าภาพก่อให้เกิดเม็ดเงินจากการท่องเที่ยวอีกจำนวนมหาศาลนั่นเอง และอย่างที่ 2 ก็คือมุมมองด้านกีฬาและผู้เล่นครับ การเว้นช่วง 4 ปีเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากต่อความสมบูรณ์ของเกมและตัวนักกีฬาเองครับ เนื่องจากโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลสโมสรในยุคปัจจุบันเนี่ยมีความหนาแน่นสูงมากครับ การมีเวลา 3-4 ปีทำให้ผู้เล่นระดับโลกที่ต้องเจอกับศึกหนักตลอดทั้งฤดูกาลเนี่ยมีเวลาพักฟื้น ฟื้นฟูสภาพร่างกาย และกลับมาสู่จุดสูงสุดเพื่อลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญที่สุดในอาชีพนั่นเองครับ และนี่ก็ทำให้ระยะเวลา 4 ปี เพียงพอที่จะทำให้นักเตะรุ่นเยาวชน เช่นอายุ 18-20 ปี พัฒนาฝีเท้าจนก้าวขึ้นมาเป็นดาวรุ่งระดับโลกได้ทันเวลานั่นเองครับ ฟุตบอลโลกส่วนใหญ่เนี่ยจึงมักมีการเปลี่ยนถ่ายเจเนอเรชันอย่างชัดเจน การมาถึงของดาวรุ่งใหม่ๆทุก 4 ปีสร้างดราม่า ความสดใหม่ และความตื่นเต้นที่ไม่ซ้ำกันในแต่ละครั้งอย่าง การแจ้งเกิดของคีเลียน เอ็มบัปเป้ในปี 2018 เป็นต้นครับ และอีกทั้งยังช่วยให้ปฏิทินสโมสรและทีมชาติมีความสมดุลครับ ไม่ต้องปล่อยตัวผู้เล่นสำคัญบ่อยเกินไปนั่นเอง และอย่างที่ 3 ก็คือวัฒนธรรมและซอฟต์พาวเวอร์ครับ อย่างที่เรารู้กันว่าฟุตบอลโลกเนี่ยคือเทศกาลระดับโลกที่ทรงพลังที่สุด การรอคอยที่ยาวนานทำให้ความตื่นเต้นและอารมณ์ร่วมพุ่งถึงขีดสุดเมื่อถึงเวลาการแข่งขันทำให้ทั้งโลกมีเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองและวัฒนธรรมร่วมกันครับ และที่สำคัญคือฟุตบอลเป็นเครื่องมือสำคัญในการส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศครับ หรือที่เราเรียกกันว่าซอฟต์พาวเวอร์และแสดงถึงอัตลักษณ์ของชาติเจ้าภาพ รวมถึงชาติที่เข้าร่วมด้วย เราจะเห็นได้ชัดจากพิธีเปิดและการจัดงานในแต่ละครั้ง ที่แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมของมนุษย์ช่วยสร้างมิตรภาพและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศผ่านภาษากีฬาที่ทุกคนเข้าใจนั่นเองครับ ซึ่งสำหรับประเทศขนาดเล็กหรือประเทศที่ไม่เคยประสบความสำเร็จมาก่อนเนี่ยการได้เข้าร่วมรอบสุดท้ายทุก 4 ปี ถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ที่สร้างความภาคภูมิใจและอัตลักษณ์ของชาติได้อย่างมหาศาลเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการจัดฟุตบอลโลกทุก 4 ปี คือการตัดสินใจที่สมดุลและชาญฉลาดที่สุด เชื่อมโยงทั้งด้านธุรกิจ กีฬาและวัฒนธรรม การเว้นช่วงระยะนี้จะช่วยรักษาความขาดแคลนและมูลค่า ให้เวลานักกีฬาฟื้นตัว และเปิดโอกาสให้ทั้งโลกมีส่วนร่วมในการเฉลิมฉลองมหกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างนี้เต็มที่นั่นเองครับ โดยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหัวใจสำคัญของฟุตบอลโลกนั้นคือแฟนบอลนับพันล้านคนทั่วโลก ถ้าคุณคือแฟนบอลตัวยงการรอคอยมหกรรมนี้ทุกๆ 4 ปี มันไม่ใช่แค่การรอคอยครับ แต่มันคือการนับถอยหลัง สู่การระเบิดอารมณ์ร่วมกันครั้งยิ่งใหญ่นั่นเอง ช่วงเวลา 4 ปีนี้เองที่สร้างความรู้สึกโหยหาให้พุ่งถึงขีดสูงสุดทำให้การรวมตัวกันในทุกๆ ครั้ง มีพลังเหนือกว่าการแข่งขันอื่นใดครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปรวมตัวเชียร์กันที่สนาม ซึ่งเต็มไปด้วยความคึกคักของธงชาติจากทั่วโลก การเบียดเสียดกันในผับบาร์ที่มีจอแสดงถ่ายทอดสด หรือการรวมกลุ่มกับเพื่อนสนิทที่บ้าน ทุกสถานการณ์ที่ล้วนเป็นศูนย์รวมของพลัง ความสนุกและความเป็นหนึ่งเดียวนั่นเองครับ ซึ่งยังไม่หมดเพียงเท่านี้ การรอคอยที่ยาวนานทำให้ทุกประตู ทุกช็อตดราม่าและทุกวินาทีแห่งชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ ถูกจดจำและยกระดับให้เป็นตำนาน และถือว่าเป็นเทศกาลแห่งความทรงจำที่เชื่อมโยงผู้คนต่างเชื้อชาติ ศาสนาและวัฒนธรรมเข้าด้วยกันนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยการตัดสินใจจัดฟุตบอลโลกทุก 4 ปี จึงเป็นสมดุลที่ลงตัวที่สุดระหว่างความเป็นไปได้ในการจัดงาน และความพิเศษที่สร้างมูลค่าสูงสุดช่วงเวลาที่เว้นไว้ช่วยให้เจ้าภาพ มีเวลาเตรียมพร้อมรับมือกับการบริหารจัดการมหาศาล นักเตะได้ฟื้นฟูร่างกาย ทีมชาติมีเวลาวางแผนได้อย่างครบถ้วน และที่สำคัญที่สุดคือแฟนบอลได้รอคอยเพื่อสร้างความตื่นเต้นที่พุ่งสูงจนถึงขีดสุดนั่นเอง แต่ในยุคที่ทุกอย่างเร่งรีบและมีข้อเสนอมากมายจากองค์กรฟุตบอล ลองคิดเล่นๆครับ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ย FIFA ตัดสินใจจัดฟุตบอลโลกทุก 2 ปี ตามที่มีการหยิบยกมาถกเถียงกันอย่างจริงจังเมื่อไม่นานมานี้ คุณคิดว่ามันจะยังคงยิ่งใหญ่ มีมนต์ขลังและน่าตื่นเต้นเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือจริงๆแล้ว 4 ปีนี่แหละคือเวลาที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว ถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ หรือชอบเรื่องราวเบื้องหลังฟุตบอลแบบนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันได้นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ